ก็สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวเรื่อง The Pope Exorcist นะครับ ก็เกริ่นก่อนว่าของผมดูที่อังกฤษเรียบร้อยแล้วนะ ก็ หนังเรื่องนี้ฉายตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนของที่นี่นะ วันศุกร์ที่ 7 เมษายนก่อนที่อเมริกาด้วยครับ แต่ว่าอันนี้อาจจะรีวิวมาก่อนชาวบ้านเขาหน่อย ก็เกาะกระแสไปนะ มันอาจจะไม่ใช่เป็นหนังเรื่องที่แบบ ต้องบอกเกริ่นก่อนว่านี่อาจจะไม่ใช่เป็นหนังฟอร์มยักษ์ที่แบบ คุณต้องไปดูในโรงหรืออะไร แต่ว่าก็ดูเพลินๆครับ Pope Exorcist ก็เป็นการ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นการเล่าเรื่องราวของโป๊ปคนหนึ่งที่ทำการไล่ผีทำอาชีพแบบไล่ผีอ่ะ แล้วเราได้เห็นในเรื่องนี้ก็ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ตัวละครของรัสเซล โครว์เนี่ย รู้สึกจะเอามาจาก บุคคลจริงๆด้วย ก็จริงๆมันก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรนะ แต่ว่าอันนี้เป็นของค่ายโซนี่ในการหยิบอารมณ์ประมาณแบบหนัง Conjuring มาทำในแนวของตัวเองอะครับ เริ่มรีวิวเลยแล้วกัน พอดูจบเรื่องนี้ ผมรู้สึกยังไง ผมรู้สึกแบบว่า ยอมรับว่าแบบมันไม่ได้แปลกใหม่อะไรหรอกนะ แต่มันก็ถือว่าดูเพลินๆ ก็ชิลๆ ก็ถือว่าแบบฉากน่ากลัวก็ทำได้แบบ โอเคตามมาตรฐานนะแต่แบบมันไม่ได้รู้สึกแบบ ผมไม่รู้สึกน่าจดจำเท่าแบบ Conjuring อะ แล้วแบบฉากน่ากลัว ผมรู้สึกว่ามันไปไม่ค่อยสุดเท่าไหร่อ่ะ แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ดูได้ ตั้งแต่ต้นยันจบก็คือรัสเซล โครว์แล้วก็ทีมนักแสดงในหนังครับ ยอมรับว่า ดูหนังเรื่องนี้ไปอ่ะ ผมคุ้นแค่2คนน่ะ ผมคุ้นรัสเซล โครว์แล้วก็คุ้น ที่เป็นลูกสาว คนที่เป็นลูกสาวอ่ะ รู้สึกจะแสดงในซีรีส์ Miss Marvel ด้วยครับ แล้วเรื่องนี้ ผมรู้สึกมันจะทำยังไงให้คนไปดู อันนี้เป็นโจทย์ที่น่าสนใจ ผมรู้สึกว่าไอเดียในการเล่าของมันน่ะ มันทำได้ดีนะ ใช้ได้ แต่แบบ มันอาจจะเป็นเพราะว่าเราเห็นหนังแนวนี้มาไม่รู้กี่เรื่องแล้วด้วยมั้ง เราก็เลยรู้สึกแบบเบื่อเบื่อไปด้วยแหละครับ ทั้ง Conjuring ล่าสุดเลยPay for the Devil จริงๆมันก็มีอีกแหละ แต่ว่า มันมีอีกตั้งเยอะครับ แต่ว่า ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันไม่ได้หลุดออกมาแล้วแบบแตกต่างออกมา สิ่งที่มันทำให้แตกต่างออกมาก็คือ จะเรียกว่าไงดีอ่ะแบบการเล่าบางจุดที่มันเชื่อมมันเน้นไปที่แบบ จะพูดไงดีอ่ะมันเน้นไปที่จุดเดียวมากกว่าไม่ได้แบบเน้นไปที่สองจุดอ่ะแต่ว่าเรื่องนี้ ผมรู้สึกว่าจริงๆมันปูคอนเซปต์ไอเดียคอนเซปต์แบบเกี่ยวกับเรื่องแบบปีศาจมันน่าสนใจนะแต่ผมรู้สึกว่ามันจบง่ายไปนิดนึง มันก็เลยดูแล้วแบบ มันแค่นี้เหรออะไรประมาณนั้นอ่ะ แล้วก็สิ่งที่เอามาพูดถึงสิ่งที่ผมไม่ชอบก็แล้วกันสิ่งที่ผมไม่ชอบก็คือหรือบางคนอาจจะชอบอ่ะซึ่งน่าจะเห็นตั้งแต่ตัวอย่างแล้วอ่ะก็คือ มุกตลกในเรื่องนี้ยอมรับว่าส่วนใหญ่จะมาจากตัวละครของรัสเซลโครว์นะ ก็ ผมเชื่อว่าบางคนน่ะอาจจะไม่ชอบหรือว่าก็โอเคหรือว่าแบบปล่อยผ่านไปได้ส่วนตัวผมรู้สึกว่าบางจังหวะมันทำหนังเสียโทนไปเลยอ่ะมันเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบเฮ้ยเหมือนมาดูหนังนะมาเวลอ่ะแล้วแบบจริงๆแบบเราจะดูแบบหนังแอคชั่นสู้กันแต่จริงๆแบบพอมาดูจริงๆเอ้ามันตลกโปกฮาอีกแล้วอ่ะแต่แบบมันไม่ได้ถึงระดับแบบฮาลั่นขนาดนั้นอ่ะแต่ผมรู้สึกว่ามุกในเรื่องนี้ บางจุดไม่ควรใส่มาอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันมีฉากหนึ่งที่คุณน่าจะเห็นในตัวอย่างแล้วถ้าเกิดคุณดูหนังตัวอย่างของเรื่องนี้นะ ผมรู้สึกว่าก็คือฉากที่โป๊ปที่รับบทโดยรัสเซล โครว์เล่นมุกกับคนเด็กที่โดนสิงอ่ะว่าแบบ รู้ไหม ความ กลัวของผมกับอะไรสิ่งที่เป็นอะไรที่สุดคืออะไรพูดง่ายๆคือแบบสิ่งที่ผมกลัวที่สุดคืออะไร ผมก็รู้นะว่าแบบ แต่มันแบบมันรู้ตั้งแต่ตัวอย่างแล้วไงว่าแบบ ผมสิ่งที่ผมกลัวที่สุดก็คือฝรั่งเศสได้ แชมป์บอลโลกผมนี่แบบ มันไม่รู้จะรู้สึกยังไงอ่ะมันจะขำไหมมันก็ไม่ได้ขำอ่ะแต่ผมรู้สึกว่ามันหลุดออกมาแบบ มันไม่ใช่มันไม่ควรหลุดออกมาในแบบหนังแบบ ไล่ผีหรือว่าแบบหนังซีเรียสซีเรียสที่แบบเฮ้ยเด็กกำลังจะตายนะเว้ยแต่แบบเรารู้สึกแบบ ฮามันรู้สึกมันไม่เข้าอ่ะบางคนอาจจะมองว่าเข้านะแต่ผมรู้สึกว่าแบบมันไม่เข้าอ่ะ แล้วก็ผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้จริงๆตอนเข้าไปดูอ่ะสำเนียงของรัสเซลโครว์อ่ะ ผมรู้สึกตังหงิดตังหงิดมาจากตัวอย่างนะแต่พอดูไปเรื่อยๆดูไปจนจบผมรู้สึกว่า ก็พอ ให้อภัยได้แล้วก็พอแบบปล่อยผ่านไปได้อารมณ์ประมาณแบบเสียงพากย์ของคริสแพทในมาริโออ่ะก็ถือว่า ปล่อยผ่านไปได้ถึงจะไม่ได้แบบถูกใจแบบ 100% แล้วกันครับ แล้วก็ ผมรู้สึกว่า Set design ในหนังเรื่องนี้ จะเรียกว่าไงอ่ะ บางฉากก็ดูเหมือนจะดีนะบางฉากก็ดูเหมือนแบบ เหมือนลดทุนอ่ะ มันดูแบบมันไม่ค่อย balance กันเท่าไหร่อ่ะจะเรียกแบบนี้ได้ไหม ก็ ข้อเสียข้อดีผมก็พูดไปแล้วมาพูดถึงแบบองค์ประกอบอื่นๆก็ว่าทั้งดนตรี งานภาพจริงๆผมว่าก็โอเคนะก็ถือว่าแบบ มันดูว่ามีสไตล์ดีแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเรื่องนี้เป็นเรื่อง กำกับต่อมาของผู้กำกับที่ทำเรื่อง Overlord นะครับที่เป็นแบบซอมบี้จะเรียกว่าซอมบี้ก็ได้อะของซอมบี้นาซีอะ เมื่อประมาณแบบน่าจะ5 ปีแล้วมั้ง5 ปีที่แล้วอะ แต่ว่ามาเรื่องนี้ผมรู้สึกว่า จะเรียกว่าไงอ่ะฟอร์มตกนิดนึงแล้วกันไม่ถึงกับแบบตกเยอะแต่ว่า ก็ถือว่าดูเพลินๆครับสรุปแล้ว The Pope's Exorcist คือหนัง จะเรียกว่าไงเนี่ยหนังสยองขวัญ กึ่งๆแบบระทึกขวัญแล้วกัน ที่แบบมันจะมีแบบมุกตลกเข้าไปแทรกบ้างที่บางจุดก็ แปลกบางจุดก็ โอเคก็พอแบบหยวนๆไปได้แต่ว่าโดยรวมแล้วมันไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันก้าวข้ามอะไรที่แบบแปลกใหม่สำหรับหนังแนวไล่ผีอะไรประมาณนี้ครับทั้ง มันไม่ได้อาจจะไม่ได้แปลกใหม่แบบจาก Conjuring แต่ยอมรับว่า เราดูเพลินตลอดทั้งเรื่องครับ The Pope's Exorcist หรือว่า เข้า หรือว่าโป๊ปไล่ผีแล้วกันจะเรียกแบบนี้ก็แล้วกัน เข้าฉายในบ้านเรารู้สึกจะวันพุธที่ 26 เมษายนนี้ครับ ก็สุดท้ายนี้ก็ฝากกดติดตามช่อง และเพจหมาเกะหนังด้วยนะครับ